ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม Garena RoV Realm of Valor สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็จะมารีวิว skin ใหม่ของเจ้าลิปโป้นั่นเอง นั่นก็คือ DREAD KNIGHT สำหรับ skin ของเจ้าลิปโป้ตัวนี้นะครับเพิ่งมาใหม่ตอนเที่ยงคืนในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นั่นเองสำหรับ skin ใหม่ของลิปโป้ตอนนี้นะครับก็จะเปิดขายในราคาสุดพิเศษนะครับนั่นก็คือ 262 คูปองลดราคาไปเลยนะครับ 30% ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้เท่านั้นหลังจากวันที่ 27 นะครับก็จะเปิดขายเป็นราคาเต็ม 375 คูปองนั่นเอง จากนั้นยังไม่พอนะครับยังมีหีบวิเศษของเจ้า DREAD KNIGHT อีกด้วยนะครับผมสำหรับหีบชิ้นนี้นะครับผมก็จะเปิดขายอยู่ที่ 99 คูปอง และของรางวัลภายในกล่องนะครับก็จะมี skin ใหม่ของลิปโป้เพื่อให้ลุ้นด้วยเป็นแบบถาวรและก็จะมี skin Officer นะครับของเจ้าตัวโตโร่มีแมกมาของเจ้าตัวลับเบิลนะครับแล้วก็มีเฮสเมดนะครับผมของเจ้าตัวชักหน้านะครับผมการันตีว่าถ้าเปิดยังไงก็คือได้ถาวรแน่นอนนะครับสำหรับหีบสมบัติชิ้นนี้แต่อย่าเพิ่งดีใจกันไปนะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับเปิดได้เจ้า skin ซ้ำนะครับก็จะมีโอกาสได้แค่เพชร 40 เม็ดเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพวก skin 4 ตัวเหล่านี้ ก็สามารถเปิดลุ้นได้เลยนะครับคือคุ้มแน่นอนสำหรับกล่องชิ้นนี้เพราะเปิดยังไงก็ได้รับทันทีครับผม1 skin แบบถาวรโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู skin ของเจ้าลิปโป้กันแบบเต็มๆดีกว่าสำหรับ skin Dream King อันนี้นะครับผมก็ออกแบบมาได้ดูดุดันและน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับสำหรับหน้าต่างโปรไฟล์มุมขวาล่างตรงนี้แล้วก็โมเดลของมันตรงนี้นะครับคือหอกจะเป็นประกายสีดำแดงเปลวออกมาครับผมตัวของมันเนี่ยจะเป็นเกาะสีดำมีสีเหลืองสีทองปนอยู่แล้วก็จะมีสีแดงด้วยส่วนตรงหัวนะครับก็จะเป็นหงอนไก่ยาวๆออกมาเป็นสีดำออกสีม่วงๆและส่วนบนหัวนะครับยังมีมงกุฎอีกด้วยนะครับเป็นแบบลอยๆแบบนี้นะครับเหมือนมังกี้คิงที่โดน ห่วงบาดใส่บนหัวนั่นเองนะครับส่วนใบหน้าของเจ้าตัวลิปโป้เนี่ยคือจะแก่ลงกว่าเดิมจาก skin มันเมื่อก่อนนะครับคือใบหน้ามันจะดูหนุ่มนะครับแล้วก็หล่อนะครับอย่างเช่น skin ต้นตำรับอันนี้แล้วก็ skin ใหม่ของมันนะครับส่วน skin Dream King เนี่ยคือหน้ามันจะแก่ไปเลยนะครับจะกลายเป็นแบบคุณปู่วัยแก่แต่ยังเก๋านั่นเองนะครับส่วนทรงผมก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับมาถือว่าทำออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับสำหรับ skin Dream King อันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะสามารถเปิดกล่องลุ้นได้หรือจะซื้อเป็นคูปองเพียวๆเลยก็ได้นะครับผม 262 คูปองนั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบในเกมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับในเกมเจ้าตัวริปโป้ก็จะออกแบบมาเป็นแบบนี้ครับ <laughs> เจ้าหงอนไก่ตรงนี้จะกลายเป็นสีม่วงไปทันทีนะครับส่วนเกาะของมันเนี่ยดูรูปร่างใหญ่โตมโหฬารมากนะครับถามว่าออกแบบมาตรงส่วนเนี้ยสวยไหมโดยส่วนตัวผมมองว่าตัวลิปโป้มันแบบ อ้วนๆยังไงทำแม่งยังไงก็ไม่รู้นะครับโดยส่วนตัวนะผมมองในส่วนเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโมเดลตอนหน้าเลือกตัวเนี่ยคือมันเท่มากนะครับแต่พอมาอยู่ในเกมเนี่ยคือแบบ <laughs> รูปร่างมันใหญ่โตเหมือนกับหมีแพนด้าเลยนะครับประมาณนั้นนะครับผมหนุ่มแก่เกาะใหญ่จะเดินไหวไหมเนี่ยลิปโป้นะครับส่วน skill ของมันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ skill ที่2ก็จะเป็นคลื่นเปลวไฟดำสีแดงแบบนี้ครับผมเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนส่วน skill ที่1ก็เหมือนเดิมครับผมตวัดเห็นไหมฮะ อาจจะเหมือนเดิมนะครับดูทรงอาจจะเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนเวลากด ulti นะครับผมเหมือนเดิมครับผมมีเปลวดาบตรงนี้ เห็นไหมฮะเหมือนเดิมหมดเลยยังไงถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่เล่นเจ้าตัวลิปโป้อยู่เป็นประจำแล้วนะครับและยังชื่นชอบ skin นี้อีกเนี่ยก็ควักเงินเติมซื้อได้เลยนะครับราคาแค่265 คูปองหรือจะเอาไปสุ่มกล่องเป็น99 คูปองก็ได้ ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับ skin ของเจ้าลิปโป้ตัวนี้ออกแบบมาได้ดูดีอยู่พอสมควรยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง ANGEL DEATHGAME ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมซื้อกันนะจ๊ะลิปโป้ Drake Knight